เมื่อครั้งฉันยังเป็นเด็กยังเล็กไร้เดียงสา ก็พบว่ามีคนหนึ่งคน อ่อนโยนเกินใครสัมผัสมอบรักที่มั่นคง และไม่เคยห่างไกล วันนี้ฉันเป็นผู้ใหญ่ได้เจออะไรที่งดงาม ได้พบกับความสุขใจ แต่ฉันไม่ลืมผู้หนึ่งซึ่งเป็นคนสำคัญ ฉันมีวันนี้เพราะคุณแม่ ผ่านคืนวัน ผ่านเดือนปี แม่ยังคอยเฝ้าเป็นห่วง จะเหนื่อยและท้อ แม่เป็นกำลัง อยากยืนเคียงข้างฉันจนวันนี้ อยากขอบพระคุณคุณแม่ ที่เฝ้าดูแลมา อยากขอบพระคุณพระบิดา ที่เธอผู้เมตตา ผู้ประทานคุณแม่มา ให้ชีวิตลูกมีความหมาย อยากขอบพระคุณคุณแม่ ที่เฝ้าดูแลมา อยากขอบพระคุณพระบิดา ที่เธอผู้เมตตา ผู้ประทานคุณแม่มา ให้ชีวิตลูกมีความหมาย วันนี้ฉันเป็นผู้ใหญ่ ได้เจออะไรมามากมาย ได้พบพระเยซูคริสต์ แต่ฉันไม่ลืมผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นคนสำคัญ ฉันมีวันนี้เพราะคุณแม่ แต่ฉันไม่ลืมผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นคนสำคัญ ฉันมีวันนี้ เพราะคุณแม่
ฮัลโหลฮัลโหล สวยมากเลยนะคะ ขอขอบคุณช่างแต่งหน้าของเรานะคะ คุณแจ่มสิรินะคะ สวยมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นเพลงพิเศษจากพี่แก้วนะคะ
เพียงได้ฟังว่าต้องสู้ไหว ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่อเข้าเมืองเสี่ยงดวงเดียวดาย งานแลกรายได้ที่ใจเสาะหาไม่ตรงที่เรียนมา เลยต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว เช่าห้องโทรมสุดนอน เพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรั่ ว ข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน ภาพฝันค้างใจย้ำเตือน ฝันไม่เลือนแต่คงต้อง รอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ยังสู้ ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่ยังเฝ้า รอ ลูกขอ ทยอยส่งคืน เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นลูกมีมากพอ ลูกแม่ยังสู้ ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายก่อ ความฝันที่เราเฝ้า รอ ลูกขอ ทยอยส่งคืน ค่ะวันแม่ปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะ ทำฝันของแม่ให้เป็นจริงนะคะในการเรียนแล้วก็ตั้งใจรับใช้พระเจ้าให้เป็นของขวัญของแม่ฝ่ายวิญญาณของน้องแก้วเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ